สวัสดีครับ วันนี้ร้านโก้มอเตอร์มานำเสนอนะครับ รถ Ducati Diavel นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคาร์บอนนะครับผม เป็นตัวคาร์บอน เป็นตัวแต่งมาจากโรงงานเลย ครับรถคันนี้ตอนป้ายแดงนะครับ ซื้อป้ายแดงมาเจ้าของเดียวนะครับ รถคันนี้ป้ายแดงออกมาในราคาประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ราคาป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนบาท ตัวนี้เป็นตัวพิเศษคือคาร์บอนนะครับ คาร์บอนนี่หมายความว่ายังไงนะครับ คาร์บอนนี่จะมีอ่ามีตกแต่งการตกแต่งมาจากโรงงานเลย ตกแต่งนี้จะเป็นถังคาร์บอนนะครับอ่าถังนี้จะเป็นคาร์บอน เรามาดูนะครับว่ามีตัวไหนเป็นคาร์บอนมั่ง แล้วก็ครอบท้ายนะครับ ครอบท้ายนี่เป็นคาร์บอน อ่า แล้วก็จะมีบังโคลนหน้าครับ โคลนหน้า ส่วนการตกแต่งที่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัวนี้ จะมีปั๊มเบรกครับ ปั๊มเบรกอิตาลีนะครับผม พร้อม กระปุกปั๊ม Rizoma พร้อม ปั๊มคลัตช์อิตาลีครับ แล้วก็มาพร้อมกระปุกปั๊มคลัตช์ Rizoma นะครับ อันนี้แล้วก็มีท่อเทอร์มินะครับ ท่อเทอร์มิใบนี้ มาจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ ตัวแต่งพิเศษครับของ Ducati Diavel High Carbon แล้วก็มี บังโคลนตัวในนี้ทำการ หุ้มฟิล์มนะครับ หุ้มฟิล์มลาย Kevlar นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่คาร์บอนนะครับ อันนี้คือเอาหุ้มฟิล์มลาย Kevlar มานะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็อีกชิ้นนะครับที่ทำการหุ้มฟิล์มลาย Kevlar คือตรงนี้นะครับอ่าของเดิมจะเป็นดำๆครับ อันนี้ เราทำการหุ้มฟิล์ม Kevlar มาให้มันเข้ากันกับถังครับ แต่ส่วนถังนี้เป็นคาร์บอนแท้นะครับ อ่าคาร์บอนนะครับ ข้างๆถังอ่ะคาร์บอนครับ ครอบท้ายคาร์บอน ครับผม ตรงโคนหน้าคาร์บอน ตัวนี้เจ้าของมือเดียวนะครับ ออกป้ายแดงมาเลยครับ ด้านหลังนะครับ สปริงอาร์มยังสวย ทุกจุดนะครับ ไม่ล้มไม่ชนครับ ยางเหลือเพียบครับ ฝาถังน้ำมัน Rizoma อันนี้ใช้งานมาประมาณ สองหมื่นเก้าพัน โลนะครับอันนี้ ไม่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน โล วันนี้เรามาเสนอขายในราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับอันนี้ ราคาเนี่ยโหถือว่าถูกลงมาเยอะๆ เอ้ยถูกลงมามากเลยครับ เยอะมากพอสมควรเลยครับ เพราะรถใหม่ราคาล้านสองนะครับ ล้านสองครับ ใช้งานมาเพียงแค่สองหมื่นกว่าโล เราขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Ducati Diavel High Carbon นะครับ ตัวพิเศษของ Ducati เลยนะครับ อันนี้ รถสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับผม ลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อทักเฟซเข้ามาได้ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือโทรศัพท์เข้ามาเลยครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สี่ แปด สี่ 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 ครับ พร้อมรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ขอบคุณมากครับ